นะครับผมมื้อนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมมาเยี่ยมชมนะครับผมสวนนายไฮโดรโปนิกนะครับผมเนาะอยู่พื้นที่บ้านหนองหญ้าขนกหมู่สามตำบลหนองแวงอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับในมื้อนี้ทางสวนวรินทร Channel เนี่ยคือมาเบิ่งสวนผักไฮโดรโปนิกแบบ ง่ายๆ หรือว่าเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับผมเนาะเฮ็ดแบบพอเพียงนะครับผมเนาะของน้องเพิ่นนะครับผมเนาะที่เพิ่นศึกษามาก่อนอื่นเดี๋ยวถามนะครับผมเนาะว่า คิดจั่งใดครับมาเฮ็ดสวนผักไฮโดรโปนิกนะครับผม
คือว่าออกจากงานโรงงานอยู่ชลบุรีครับ ก็เลยหารายได้พิเศษเพิ่ม เพราะว่าช่วงนี้กลับมาอยู่นำลูกครับ มาเลี้ยงลูก
อ๋อครับผม
ก็เลยหารายได้เพิ่มจั่งซี้
อ๋อแต่ก่อนเราเฮ็ดงานโรงงานนะครับเนาะ
ครับ
เฮ็ดมาจักปีครับผม
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปี
ครับ
เราคิดจั่งใดครับสิมาเฮ็ดสวนผักไฮโดรโปนิกนะครับผม
ผมก็มองว่าผักไฮโดรโปนิกมันก็ อย่างหนึ่งเราก็ชอบกินผักนะครับ
ครับผม
คนในครอบครัวชอบกินผัก
อืมครับ
จากการชอบกินผักเราก็ อาศัยว่าเราพอได้ขายแหน่จั่งซี้ครับ
ครับ ก็คือเราคิดว่า คือพื้นพื้นฐานเราเนี่ยคือปลูกผักอยู่แล้ว เราเลยคิดว่าเออผักเนี่ยที่ที่จะสามารถที่ขายได้ในหมู่บ้านเรา ก็เลยออกจากงานแม่นบ่ครับผม
ครับ
เลยออกจากงานมามาเลี้ยงลูก
ครับ
แล้วก็เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับ
อาชีพเสริมในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับเนาะก็เฮ็ดสวนต่างๆนะครับเนาะอันนี้คือเป็นการทดลอง
เริ่มต้น
เริ่มต้น
ครับ
ในการเฮ็ดผักไฮโดรโปนิกขายในหมู่บ้านนะครับเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบประหยัดประหยัดนะครับผมเนาะผู้ใดก็สามารถที่เฮ็ดได้ ถ้าเราเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วสามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับผมว่าน้องเพิ่นเนี่ยจะเฮ็ดผักอิหยังแหน่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับผมเนาะครับผมเบิ่งนะครับผมว่าเราเพาะผักอิหยังแหน่ครับผม
แต่ละรอบก็สิบ่ได้ตายตัวนะครับ
อ๋อครับผม
ก็มี green oak ครับ
อ๋อ Green Oak
green oak แล้วก็ green cos
Green Cos อ๋ออ๋อ Red Oak นะครับเนาะอ่าคือมีประมาณสองสามสายพันธุ์
ครับ
นะครับเนาะนี่คือเราเพาะที่จะไปลงแปลงใหญ่
ครับ
นะครับผมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งแปลงใหญ่กันเลยนะครับผมเราขอไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับผมเนาะวิธีการเฮ็ดเนี่ยเราเฮ็ดจั่งใดเนี่ยครับผม การเฮ็ดแปลงเฮ็ดจั่งใดนะครับผม
แปลง ขั้นตอนแรกเราก็ปรับ
ครับ
ปรับบ่อให้มันได้ระดับน้ำ
อ๋อ
ให้มันเสมอครับ
ปรับบ่อได้รับน้ำนะครับเนาะนี่ครับ
ครับแล้วก็
ปรับบ่อ
เอาอิฐบล็อก
อิฐบล็อกอิฐบล็อกนี่คือโตหนึ่งแม่นบ่ครับผม
อิฐบล็อกก็
จักชั้นครับ
เป็นชั้นเดียวครับ
อ๋ออิฐบล็อกชั้นเดียวนะครับผมเนาะ
เอามาเรียง
อืมอันนี้เราเฮ็ด
เรียงสี่เหลี่ยม
เฮ็ดเท่าใดครับ อันจักเมตรคูณเมตรครับผม
สองร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบครับ
นี่คือเป็นพื้นที่ในการเพาะหรือว่าพื้นที่ในการปลูกนะครับผมเนาะอันนี้คือใส่ระบบน้ำ
ใช้ระบบน้ำนิ่งครับ
น้ำนิ่งอ๋อคือการปลูกผักด้วยระบบน้ำนิ่งไฮโดรโปนิก
ครับ
นะครับผมเนาะอันนี้อันนี้พันธุ์หยังครับผมนี่
มีพันธุ์กินโอครับ
กลิ่นโอ๊กนี่จักจักจักมือแล้วครับผม
ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับ
ยี่สิบกว่ามือแล้ว
ครับ
คือเฮาเพาะจากโรงเรือนนะครับเนาะ
ครับ
โรงเรือนนี่จักมือเฮาสิลงแปลงใหญ่ได้ครับผม
ไอ้บ่อ บ่อนั้นสิเป็นอนุบาลหนึ่งสี่วัน
อ๋อ บ่ออนุบาลหนึ่งสิบสี่มื้อ
สิบสี่มื้อ แล้วก็มาลงนี่เป็นอีกเจ็ดมื้อ
อ๋อครับผม
เจ็ดมื้อก็สิลงพู้น
อันนี้คืออนุบาลสอง
อนุบาลสาม
อนุบาลสองนี่เจ็ดมื้อ
ครับ
เจ็ดมื้อปุ๊บพอเจ็ดมื้อเสร็จแล้วปุ๊บจะไปอนุบาลสาม
สุดท้าย
อ๋อสุดท้ายเลยอ๋อพักโตเลยนะครับผมเนาะก็คือเป็นขั้นตอนในการเฮ็ดมีสามขั้นตอนนะครับเนาะวิธีการการเฮ็ดของของน้องเพิ่นแล้วก็พวกปุ๋ยพวกหยังเฮาใส่อีหยังเนี่ยครับผม
โตเลย เป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B ครับ อืม ปุ๋ย เอ่อ ปุ๋ยเคมีครับ
ปุ๋ยเคมี
ครับ
คือเฮาสั่งซื้อได้เลย
มีอย่างหนึ่งคือว่าเราก็เลือกที่แบบว่าเขาปลูกแล้วได้ผลอีหลี
อ๋อครับผมคือจะมีบางเที่ยอาจจะมีร้าน
อาจสิบ่มีมาตรฐานจั่งซี้นะครับ
อ๋อครับผมร้านร้านที่ดีนะครับเนาะเบิ่งในในเน็ตก็ได้นะครับผมเนาะที่เป็นร้านที่ดีน้องเพิ่นก็สั่งมาจากนั้น
มาตรฐาน ครับ
เพื่อจะมาทดลองในการปลูกนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปไปเบิ่งทางพุ่นนะครับผมเนาะวิธีการเฮ็ด
นี่เป็นฟิลเล่ครับ
อ๋อฟิลเล่อันนี้กลิ่นโอ๊กนะฟิลเล่
อันนี้เป็นไอ้อะไรครับ บัตตาเวีย
บัตเตอร์เวีย
กรีนบัตตาเวีย
อ๋อกรีนบัตเตอร์เบียกับฟิลเล่นะครับเนาะอันนี้จักมื้อแล้วครับผม
ประมาณสามสิบแปดมื้อครับ
สามสิบแปดมื้ออันนี้คือสามารถที่จะ
เก็บขายได้เลยครับ
เก็บขายได้เลยแต่เนี่ยคือรอรอกู้
ครับ รอเก็บขายครับ
อ๋อรอเก็บขายนะครับเนาะแล้วก็อันนี้คือจะมามามาปลูกอยู่บางนี้
ครับ
อ่าคืออันนี้รอรออันเก็บขายก่อน
ครับ
แล้วก็เอาอนุบาลสองมาอนุบาลสาม
ครับ มาลงบ่อ
อ๋อมาลงบ่ออันนี้เฮาผสมน้ำผสมปุ๋ยไปครับนี่
ผสม อันนี้ผสมไว้แล้วครับ
อ๋อผสมไปแล้วเนาะ
ครับ
เอาปุ๋ย A กับปุ๋ย B ลงลงไปแล้วก็เฮาก็ใส่
ครับ เราก็วัดค่าน้ำ
จะมีการวัดน้ำแม่นบ่ครับผมในการปลูก
ครับ
การวัดนี่เฮาวัดวัดมีค่าจั่งใดนะครับผม
มีช่วงอายุผัก ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองนี่ก็สิประมาณบ่เกินพันหนึ่ง
บ่เกินพัน
ครับ มันสิมี เขาเรียน เขาเอิ้นว่าค่าไอ้ ยู เอส ค่าไอ้ อี ซี นะครับ
อ๋อ easy เนาะคืออนุบาลหนึ่งอนุบาลสองบ่เกินพัน
ครับ
แล้วก็อนุบาลสามประมาณเท่าไหร่ครับผม
ประมาณพันสองได้
พันสองเนาะครับเนาะ
พันสองถึงพันหก
เดี๋ยวให้ให้ให้น้องเพิ่นวัดเบิ่งนะครับผมเนาะวิธีการวัดค่าน้ำนะครับผมเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็อยู่กับ กับค่า อั่น อี ซี พื้นฐานของน้ำ
อ๋อครับผม
น้ำแต่ละชนิดครับ
น้ำแต่ละชนิดเนาะเฮาใช้น้ำประปาหรือจั่งใดครับผม
ประปาภูมิภาคครับ
ประปาภูมิภาคก็ได้คือกันแม่นบ่ครับผม
ได้เบิดครับ
อ๋อบ่ยุ่งยากนะครับเนาะอันนี้คือการวัด
เราก็วัดเอา
นี่ครับผมการวัดค่า
อันนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
อ๋อเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่าถ้าถามว่าดีบ่เฮาก็เฮาก็เบิ่งผักเฮาอะ
อ๋อครับผม
รอบที่แล้วเฮาปลูกมาได้ผลบ่
ครับผม
เฮาก็ประเมินเอาว่าโอเคน้ำน้ำเฮานี่ใส่กับปุ๋ยประมาณนี้เฮาได้
อ๋อครับผมก็คือ
เฮาเบิ่งผักเป็นหลักกันนะครับ
ครับผมก็คือเราเบิ่งเบิ่งต้นผักเป็นหลัก
ครับ
ว่าการกินปุ๋ยเนี่ย ถ้าผักงามเนี่ยคือเราก็ประมาณนี้ นะครับเนาะ อันนี้คือแปลงที่แปลงที่สามที่เราจะจะเอามาปลูกเอามาลง
ครับ
นะครับผมเนาะอันที่เราเบิ่ง อันที่เราเบิ่งอนุบาลสองแล้วนะครับเนาะเดี๋ยว น้องเพิ่นจะมาลงนี่ นะครับผมเนาะทางพุ่นผสมไหมครับผม
อันนี้ท่านได้ผสมครับ
อ๋อท่านได้ผสมนะครับเนาะ
ว่าแต่เอาออกครับ
อ๋อมาแต่เอาเอาผักออก
ผักออกครับ
ครับอ๋ออันนี้คือเราเฮ็ดเราเฮ็ดเองบ่ครับอุปกรณ์
เฮ็ดเองเบิดครับ
อ๋อเฮ็ดเองว่าเพราะว่า มันมีโฟมนะครับเนาะเราก็เจาะ
ครับ
โฟมนี่เราซื้อจากไสนะครับผม
สั่งจากบริษัทโฟมครับ
สั่งจากบริษัทโฟมมาลงเลย
ครับ เพราะว่าโฟมทั่วไปมันมันสิเป็นความหนาแน่นของโฟมมันสิน้อย
อ๋อ
มันสิบ่แข็งแรงครับ
อ๋อครับผม ครับผม คือปัญหาช่วงนี้มีบ่ครับผม ในการปลูกผัก
หน้าฝน ก็สิมีพวกเชื้อรา
อืมครับ
ไอตามที่ผมศึกษานะสิมีเชื้อราแล้วก็ซุมหนอน
ครับผม ครับผม
แล้วก็สิมีซุมตั๊กแตนมากินใบ
อ๋อครับผมช่วงฝนเนี่ย
ครับ
จะมีหนึ่งก็คือ
หลักๆก็เชื้อรา
หลักๆเชื้อรานะครับเนาะเชื้อราอาจจะเป็นเกี่ยวกับหมอกเกี่ยวกับฝนนะครับเนาะ
ครับ
สองคือแมลงคือเป็นเกี่ยวกับ ตั๊กแตนหรือหนอน
ครับ
นะครับผมเนาะ นี่ครับผม วิธีการกำจัดเพิ่นก็บ่ยากแม่นบ่ครับผม
ฉีด ฉีดไตรโคเดอร์มา
อ๋อคือไตรโคเดอร์มาคือกันเชื้อราอยู่แล้ว
ครับ
ไตรโคเดอร์มา เอ่อไตรโคเดอร์มาเนี่ยคือเราฉีดเวลาใดครับผมนะครับเนาะ
ช่วงเย็นเย็น
ช่วงเย็นๆนอนแดดเบิดก็คือเราเอาเชื้อไตรโคเดอร์มามาฉีด
ช่วงแดดเบิดอะ ครับ
คืออันนี้คือกันเชื้อรานะครับเนาะแมลงเราเฮ็ดจั่งใดนะครับผมแมลง
แมลง ผมก็ฉีดน้ำหมักกันไว้
น้ำหมัก
ถ้าบ่ถ้าบ่กันบ่ได้ก็ก็ย่างเก็บ
อ๋อครับผม
ครับ
คือวิธีหนึ่งก็คือน้ำหมักนะครับเนาะ
ครับ
พอน้ำหมักแล้วก็บางเที่ย ว่างๆเราก็มาเบิ่งผักของเรานะครับเนาะนี่ครับ
หม้องใดมันมีรอยจั่งซี้เราก็รู้ว่ามันมีแมงหนอนจั่งซี้
มาเบิ่งผัก ครับผม อื ม นี่ครับ
นี่
อันนี้ก็
หนอน
หนอนนะครับเนาะก็เก็บออกนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็รอยตั๊กแตนกัดใบ
อ๋อครับผม ก็คือเราบ่ได้ใส่สารเคมี
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเอาไปขายเราต้องแต่งแต่งอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ อันใดมันขี้ร้ายเราก็บ่เอาไปขายครับ
ครับ อันไหนที่ที่มันมี ที่มันมีแมลงหรือว่ามีมีหนอนเจาะนะครับผมเพิ่นก็จะ
มันก็บ่กินซุต้นนะครับ
ครับบ่กินทุกต้น
อันซุมมันงามงามก็มี
ครับผมเพราะว่า
นี่ แมงตั๊กแตน
ของเราเนี่ยคือเฮ็ดแบบ
ตั๊กแตนเขียว
ครับอ๋อเฮ็ดแบบปลอดสารนะครับเนาะบ่ได้ใส่สารเคมี เฮ็ดแบบ ชีวภาพ อืมนี่ครับผมคือปลอดภัย
ครับ
คนกินคือปลอดภัย
แม่นครับ
อืมนี่ครับผม อันนี้คืออนุบาลสองนะครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้ก็คือจะไปลงสองบ่อนั่นนะครับผมเนาะ จะลงสองบ่อนั่น อันนี้คือเฮ็ดแบบพอเพียงนะครับเนาะ
อันนี้คือหนอน
ครับอืม
หนอนมาวางไข่
อันนี้คือเป็นหนอนเป็นตอนกลางคืนแม่นบ่ครับผม
ครับ ครับ
ผีเสื้อกลางคืน เขาจะมาวางไข่ตอนกลางคืนนี่ครับอันนี้อันนี้คือเป็นการ ปลูกหรือว่าเป็นการ เฮ็ดของน้องเพิ่นนะครับผมเนาะเฮ็ดแบบ พอเพียงนะครับเฮ็ดแบบพอเพียง ผู้ใดที่เบิ่งคลิปอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเฮ็ดตามได้นะครับผมเนาะบ่ยุ่งยากแม่นบ่ครับผม บ่ยุ่งยากแม่นบ่ครับ
บ่ยุ่งยากครับ
บ่ยุ่งยากเพราะว่าหนึ่งก็คือเฮาปุ๋ยเนี่ยเฮาสามารถซื้อได้ ในเน็ตหรือว่าร้านขายปุ๋ยต่างๆที่ใส่กับผักไฮโดรโปนิก
ครับ
คือการเฮ็ดใส่น้ำกับใส่ดินเนี่ยแตกต่างกันบ่ครับผม
แตกต่างกันหลาย
อธิบายให้ฟังหน่อยครับผมว่า
ลงดิน ลงดินคือคุณภาพ คุณภาพดินปุ๋ย ค่าปุ๋ยหยังมัน มันก็บ่ได้เนาะครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าตัวนี้เรา ปุ๋ยที่เราซื้อมานี่ มันมีธาตุหลักธาตุรองครบ
อ๋อครับคือน้องอธิบายว่าถ้าลงดินปุ๊บเนี่ยเราบ่สามารถที่จะปรับดินได้ปรุงดินได้นะครับเนาะเพราะว่ามันอาจจะยากแน่
ครับ ครับ ครับ
ในการปรุงดินเพราะว่าหนึ่งก็คือหน้าฝน
ครับ
ฝนตกมาแล้วปุ๋ยก็อาจจะกระจายออกนะครับเนาะ
เชื้อโรคก็หลาย
เชื้อโรคก็หลายนะครับเนาะถ้าอยู่ ปลูกในน้ำ หนึ่งก็คือเราสามารถที่จะปรุงปรุงปุ๋ยได้ปรุงน้ำได้นะครับเนาะเฮามันก็จะเป็นข้อดีของ
ปรุงน้ำปลูกปุ๋ย
เกษตรกรที่ ปลูกผัก เพราะว่าหนึ่งก็คือเราสามารถที่คุมคุมปุ๋ยได้แม่นบ่ครับผม
ครับ
คุมน้ำได้นะครับผมเนาะ
ประประหยัดแรงงานครับ
ประหยัดแรงงานพร้อม แล้วก็หนึ่งก็คือต้องใส่ออกซิเจนเพื่อเพิ่ม
เพิ่มอากาศในน้ำ
อากาศ ในน้ำเพื่อให้ผักเนี่ยมีอากาศ
ครับ
ถ่ายเทดีหรือว่าได้กินอากาศ
ครับ
ทำให้ ต้นเนี่ยสวยงาม
ครับ
นะครับเนาะบ่ต้องปลูกใส่ดินคือปลูกใส่ดินคืออาจจะ คุมยากแน่นะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่ ปลูกใส่ดินเนี่ยคือหันมาเฮ็ดปลูกใส่น้ำได้นะครับเนาะบ่ยุ่งยากนะครับผมเนาะแค่มีอิฐบล็อก เลี้ยงแล้วก็ผ้ายาง ผ้าดำเลี้ยงใส่เราเปิดน้ำใส่นะครับเนาะน้ำก็น้ำธรรมดาของเฮานะครับเนาะน้ำประปา
น้ำประปาทั่วไปครับ
น้ำประปาทั่วไปของเฮาเนี่ยสามารถเฮ็ดได้ แต่ออกซิเจนบางบางเที่ยบางคนบ่มีก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับผม
ก็
ออกซิเจน
บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ
ครับบ่เป็นหยังนะครับเนาะ อืมนี่ครับเมื่อคืนเนี่ยคือเป็นการปลูกผักที่แบบประหยัด แล้วก็สามารถที่จะขายได้ดีนะครับเนาะ อืมนี่ครับ คือนี่เฮาเฮาปลูก เที่ยที่แรกเนี่ยเฮาได้กำไร หลายบ่ครับผม
ก็ พูดถึงกำไรก็ ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่แม่นบ่ครับผม
เพราะต้นทุนมันต่ำครับ
อ๋อครับผมเพราะว่าน้องว่าลงทุนบ่หลายแต่การปลูกผักเนี่ยคือมีกำไร
ครับ ครับ
มีกำไรแล้วก็สามารถที่เลี้ยงครอบครัวเราได้
ครับ
นะครับผมเนาะที่คือว่าเพราะว่าน้องเพิ่นเนี่ยคือเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็หันผันมาปลูกผักขายแล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวได้นะครับผมเนาะให้มีรายได้เสริมปลูกผักเนี่ยคือเป็นอาชีพเสริม
ครับ
อันนี้คือเป็นรายได้ของครอบครัวนะครับผมสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้นะครับผมเนาะใดที่ต้องการที่จะปลูกผักนะครับผมเนาะนี่ครับสามารถเฮ็ดได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวต่อไปเรามาเบิ่งวิธีการล้างผักนะครับผมแล้วก็การแพ็คขายนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับผมเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผมอันนี้ได้จักมื้อแล้วครับผม
อันนี้ได้
อันนี้
สามสิบแปดมื้อครับ
อันนี้คือสามสิบแปดมื้อเป็นพันธุ์หยังครับผมผัก
พันธุ์กินโอกครับ
กรีนโอ๊กแม่นบ่ครับผมอ๋อสามสิบแปดมื้อแล้วที่เราปลูกตั้งแต่ปลูก
ครับ ตั้งแต่เพาะเมล็ดครับ
ตั้งแต่เพาะเมล็ดเนาะ
ครับ
เราเก็บเก็บเนี่ยคือสามสิบแปดมื้อ
ครับ
เราเก็บเก็บมาขาย
เก็บมา มาแช่น้ำไว้แล้วก็แพ็คใส่ถุงให้ยายไปขายครับ
อ๋อ ครับอ๋อวิธีการเฮ็ดนี่เราเก็บแล้วมาแช่น้ำไว้
ครับ
แช่น้ำไว้นี่จักจักชั่วโมงครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าให้
ให้ผักมันสดมันให้มันกรอบมัน
อ๋อ
มันอิ่มน้ำครับ
ครับอ๋อให้ให้ผักมันมันสดมันอิ่มน้ำนะครับเนาะอันนี้คือเป็นกรีนโอ๊กกรีนโอ๊กเนี่ยเราเราปลูกปลูกจักจักต้นครับ
ปลูก ของผมต่อแปลงหนึ่งประมาณสองร้อยแปดสิบแปดต้นครับ
อ๋อคือคือแปลงหนึ่ง
ต่อบ่อหนึ่ง
ล็อกหนึ่งแม่นบ่ครับผมเนาะ
ครับล็อกหนึ่งครับ
ล็อกหนึ่งคือสองร้อยกว่าต้น
ครับ
อ๋อคือปัญปัญหานี่มีหยังบ่ครับปัญหาของกรีนโอ๊กครับผม
ปัญหาของกรีนโอ๊กก็สิมีช่วงถ้าเป็นหน้าฝนก็สิยืด
อืม
โรค โรคซุมใบจุด ซุมแมงไอ้ตั๊กแตน
ครับผม
มากินใบ
อ๋อคือคือเกี่ยวกับโรคเนี่ยก็คือจะเป็นจะเป็นเพลี้ย
หนอน ไอ้เป็นเชื้อราซุมนี้
เชื้อรานะครับเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าแมลงก็จะเป็นตั๊กแตน
ครับ
แมงจีนูนมีปัญหาบ่ครับจีนูนบ่มีเนาะครับเนาะอาจจะเป็นแค่
บ่มีครับ มีหนอน
มีหนอนตั๊กแตนแค่นั้น
ครับ
อืมเรามีมีการป้องกันบ่ครับผม
การป้องกันก็เราพยายามเบิ่งช่วงมันกำลังแทงยอดอ่อน มันสิมีแมลงมาวางไข่เป็นหนอน มากินใบยอดอ่อนมัน
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
เราก็ ค่อยเก็บออกครับ
ครับวิธีวิธีป้องกันก็คือเราสิบ่ใช้ยา
ครับ
ฆ่าแมลงเนาะเราจะก็คือจะเก็บออก
ครับ ครับ
อืมอันนี้คือคือเป็นคือเราเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบปลอดสารเคมีนะครับเนาะ
ครับ
อืมนี่ครับวิธีวิธีเฮ็ดของเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับอันนี้เพิ่นเก็บมาแล้วคือเพาะจาก เพาะตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับเนาะเพาะเมล็ดแล้วก็เก็บเนี่ยคือประมาณสามสิบแปดมื้อ สามสิบแปดมื้อแล้วปุ๊บเพิ่นก็จะมาแช่น้ำไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วปุ๊บเพิ่นก็จะมาตัดหากแม่นบ่ครับผม
ก็ตัดตัดรากครับ
วิธีเฮ็ด อ๋อตัดหาก
แล้วก็เก็บซุมใบมันบ่งามออกครับ
อืมตัดหากแล้วก็เก็บใบที่บ่งามออกนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นวิธีวิธีการการแพ็คขายแม่นบ่ครับผม
ครับ
อืม อันนี้คือเป็นขั้นตอนในการเฮ็ดนะครับเนาะพอเฮ็ดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะแพ็ค
ครับ
แพ็คส่งส่งลูกค้า
ครับ
เฮานี่มีตลาดบ่ครับผมช่วงนี้
ก็ตลาดก็เป็นตามหมู่บ้านทั่วไปครับ
อ๋อครับผม
ให้ยายไปขายให้ครับ
ยายยายนี่มีตลาดบ่ยายไปขายไปขายทางไหนครับผม
ไปขายตลาดพะยืนก็ไป
อ๋อพายืนก็ไป
พะยืนก็ไปหนองบัวก็ไป
หนองบัวก็ไป
บ้านท่าพะเนาก็ไป
อ๋อท่าพะเนาก็ไป
ต้งก็ไป
อืม
ตลาด
ตลาดที่
ไปทุกตลาด
ที่ที่เฮาไปเนี่ยไปขายเนี่ย ช่วงนี้ช่วงนี้เฮาขายตามหมู่บ้านบ่ครับผม
บางทีกะมันบ่เบิดกะแล่นตามหมู่บ้าน
อ๋อครับผม ก็คือนี่
บ่ได้แบบไปส่งหลายๆแหม
อ๋อครับผม
เขาก็ไปนั่งขายเขาก็มาซื้อคันมันบ่เบิดเฮาก็แล่นมาเบิด
อืม ครับพอพอเฮาอั่นตัดหากเสร็จแล้วเฮาใส่น้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการแพ็คแพ็คขายของเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะครับผมไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง
กับตัวนั้นใส่กัน
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการแพ็คของของเพิ่นกันนะครับผมเนาะ
นี่เนาะ เอาต้นงามๆเนาะใส่
ครับอ่าเบิ่งเบิ่งแพ็คครับเบิ่ง
เออตัวนั้นว่า
เบิ่งการแพ็คนะครับผมเนาะแพ็คขาย
แต่ว่าใหญ่หลายมันสิบ่ลงถุง
อันนี้คือกรีนโอ๊คคือกันนะครับเนาะ
อันนี้เป็นฟิลเล่ครับ
ฟินเล่อืม
ฟิลเล่
นี่ครับการการแพ็คของเพิ่นนะครับผมเนาะเพิ่นต้องมาล้างน้ำสะเด็ดน้ำแล้วก็แพ็คใส่ถุงถุงเนี่ยคือประมาณเท่าไหร่ครับผม
อันนี้เป็นไส้สิบคูณสิบห้าครับ
อ๋อสิบคูณสิบห้า คือเขาจะใส่อยู่สองต้น
ครับ
เขาจะใส่อยู่สองชนิดเป็นบ่ครับผม
ครับอยู่สองต้นครับสองชนิด
ผัก กิน กินกับกินโอกับอหย่างครับผม
กิโนกับฟิลเล่ครับ
ฟินเล่นะครับเนาะอ๋อคือคือผักสลัดบ้านเฮานะครับเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเฮาเอิ้นภาษาบ้านเฮาคือผักสลัด
ผักสลัด
แต่ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นกินโอกับฟินเล่เป็นชื่อของเขานะครับเนาะคือเป็นวิธีการแพ็คขายนะครับ
ครับ
โลกเด้เขาถามหาที่ดีเด้
เนาะ
ปกติก็สิใส่ถุงใหญ่กว่านี้นิดนึง อันนี้มันเบิดครับ
อ๋อครับผม
ก็ต้องเอาเบอร์ไงบอกเบอร์ไง
คือคือประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
การแพ็คก็คือจะมีหลายขนาดนะครับเนาะ อันนี้ขนาด ขนาดนี้ครับ
สิบคูณสิบห้าครับ
สิบคูณสิบห้าปกติใส่ใส่ถุง
อีกไส้หนึ่งก็สิบสองคูณสิบแปด
อ๋อสิบสองคูณสิบแปดนะครับเนาะอันนี้คือเป็น เป็นการแพ็คขาย ของสวนสวนมีมีซื้อป่ะครับผม
นายไฮโดรโปนิกครับ
อ๋อนายไฮโดรโปนิก
ชื่อภาษาไทยครับ
อันนี้คือมีเพจอยู่แม่นบ่ครับผม
บ่มีเพจครับมีแต่เฟซ
บ่มีเพจอ๋อมีเฟซอ๋อ นึกว่ามีมีเพจ แต่คือเราก็เล่นเล่นเฟซอยู่
ครับ
มีมีคนสั่งซื้อบ่ครับผมจากในในในเพจเราในในในเฟซบุ๊กเรา
ตอนนี้ เป็นแค่ตลาดที่เอาไปขายนำหมู่บ้านครับ
อ๋อครับก็คือตอนนี้คือเราเราเฮ็ดเพื่อขายในหมู่บ้านขายในตลาดซื่อๆเป็นหยังจั่งใดครับเราทดลองปลูกนี่ผลลัพธ์เป็นจั่งใดนะครับผม
ครับ คือเริ่มแรกเลยคือว่าระบบนี้เขาบอกว่าเวลาโตมารากมันมีปัญหา
อืมครับผม
แต่ที่นี่ผมผมเอามาปลูกนี่คือว่ามันบ่ได้ใส่ถ้วยเนาะถ้าใส่ถ้วยนี่มันสิจุ่มลงไปในน้ำ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับผม
เอ่อมันสิจุ่มลงไปในน้ำแต่ว่าอันนี้ผมบ่ใส่ถ้วย
อ๋อ
พอบ่ใส่ถ้วยถ้วยปุ๊บมันสิมีรากที่มันจุ่มลงในน้ำแล้วก็รากที่มันลอยอยู่
ครับผม
ที่มันอยู่ประมาณโฟมอะระดับโฟม
อืมครับผม
มันก็สิมีส่วนที่มันบ่ถูกจมน้ำมันก็สิพอได้อากาศอยู่
ครับผม รากมันโผล่โผล่ขึ้นเพื่อให้รับอากาศ
ครับ ครับ
มันสิบ่
น็อกน้ำ
บ่น็อกน้ำอ๋อคือ
ครับ แล้วก็เปิดออกซิเจนซอยนิดนึง
อ๋อครับเพราะว่านี่มันเป็นข้อดีแม่นบ่ครับผม
ครับ
ข้อดีของการปลูกที่อ่ารากลอยขึ้น
ครับ
เพื่อรับรับอากาศ
หนึ่งประหยัดถ้วยถ้วยถ้วยปลูกแล้วก็เราบ่ต้องมาล้างถ้วยปลูก
อืมครับผม อ๋อครับผม
ครับ
อันนี้คือเป็นวิธีการแพ็กขายนะครับผมเนาะ
ลดขั้นตอนนะ ครับ
แพ็กขายอันนี้ก็คือเราก็ขายตามหมู่บ้านนะครับเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับเป็นวิธีการเฮ็ดขายของนายไฮโดรโปนิกนะครับเนาะ
ครับ
นี่เพิ่นก็เฮ็ดขายเพิ่งเพิ่งทดลองขายเฮ็ดขาย
เพิ่งทดลองเฮ็ดได้สองรอบครับ
อืม ได้สองรอบนะครับเนาะแต่แต่ก็ได้ผลดี
ก็พอได้ครับระดับหนึ่งครับทันได้
อืมครับผม
ดีปานใดครับ
ครับนี่ครับผู้ใดอยากเฮ็ดก็สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับผมเนาะคือเฮ็ดแบบบ่ได้เป็นธุรกิจใหญ่โตนะครับผมเนาะเฮ็ดแบบพอเพียงนะครับเฮ็ดแบบพออยู่พอกินนะครับเนาะนี่ครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับผมครับมื้อนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณนายไฮไฮโดรโปนิก
ครับ
นะครับผมเป็นอย่างสูงนะครับผมเนาะที่ให้ทางสวนวรินทร Channel เนี่ยมาถ่ายการเฮ็ดผักไฮโดรโปนิกนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ